Dancing till my legs go numb. Till I go numb.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Welcome to my channel นะคะ ก็วันนี้นะคะ ต้นเดือนสิงหาคมแบบนี้เราก็ต้องมาเช็คภาพรวมความรักของเรากันหน่อยดีกว่าว่า เอ๊ะ ความรักของเราเนี่ยมันเป็นยังไงกันนะ มันจะดีหรือมันจะร้ายนะคะ วันนี้เนี่ยจะทำ pick a card มาให้เล่นกันนะคะ ก็จะมีทั้งของคนโสดแล้วก็ของคนที่มีแฟนแล้วด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกด follow ไอ จี ช่องทุกช่องทางค่ะ ทุกช่องทางมีเดียเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือ COOLKIDS FORTUNE นะคะ แล้วก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้รู้ข่าวสาร โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่น pick a card กันนะ ทั้งหมดเนี่ยมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ มีกองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม นะคะ ตั้งสมาธินึกถึงอธิษฐานถึงความรักในเดือนนี้ของเราดีๆนะคะ เลือกกองไพ่ที่โดดเด่นแล้วก็เตะตาของคุณนะคะ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ คนกองที่หนึ่งก็คือคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ คุณภาพรวมความรักของคุณในเดือนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะ สำหรับกองแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยจริงๆแล้วคุณยังเป็นคนที่มีความเป็นนิสัยเด็กอยู่ในตัวเองนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนใช้เงินไปกับเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นคนที่มีนิสัยเด็กกล้าลุยกล้าเสี่ยงยังแบบอาจจะยังไม่ได้วางแผนสักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ แล้วก็คุณเนี่ยอาจจะมีคนที่กำลังดูดูหรือกำลังดูใจกันอยู่ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาคุย หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบเออเข้ามาทำให้เราเนี่ยรู้สึกนะคะ ก็แต่ว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายพยายามมากกว่าเขานะคะ ในสามเดือนนี้เนี่ยเราจะเป็นคนที่แบบว่า เออเหมือนพยายามแบกรับความรู้สึกเอาไว้ เหมือนเรารู้สึกมากกว่าเขาอะค่ะ ความรู้สึกของเรามันไม่เท่ากันเนาะ มันเลยเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะคะสำหรับเดือนนี้ แต่ว่าเขาคนนั้นเนี่ยก็แอบจะดูเป็นคนที่ค่อนข้างเหมือนแบบ อ่ะขี้เล่นเจ้าชู้ติดหยอกคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณค่อนข้างจะเครียด ค่อนข้างจะกังวล ค่อนข้างจะแบบ เอ้ยเขาจริงใจกับเราไหมหรือว่าอะไรไหมนะคะสำหรับคนกองนี้นะคะ ก็จะเป็นฟีลเหมือนแบบว่า เหมือนแบบมันไม่เขาเรียกว่าไงอะ คือมันเป็นความรู้สึกที่แบบเขาคุยเยอะหรือเปล่า เขาดูเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เขาดูเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ จากความพยายามของเราทั้งหมดเนี่ย มันจะค่อยๆส่งผลให้ความรักของเรากับเขามันค่อยๆพัฒนามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองที่หนึ่งเนี่ยพยายามอย่าหมดหวังนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้คำแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งสำหรับคนโสดนะคะ เวลาเราเป็นอะไรอ่ะเราไม่ชอบเราไม่ชอบพูดนะคะ เราไม่ชอบเคลียร์เราไม่ชอบคุยนะคะ เราชอบจะเก็บมาคิดไว้คนเดียวนะคะ แล้วก็เราเนี่ยชอบคิดเองคิดแทนนะคะ เราเป็นคนค่อนข้างจะแบบแอบดราม่ามีความดราม่าในตัวเองเยอะนะคะ ก็ไม่อยากจะให้ดราม่าสักเท่าไหร่นะคะ เวลามีอะไรเนี่ยควรพูดควรคุยควรเคลียร์กันด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะแย่ลงไปเนาะโอเค แถมอีกนิดนึงละกันแถมในเรื่องของเสน่ห์ของเราละกันเสน่ห์ของเรานะคะสำหรับคนกองที่หนึ่ง คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจริงๆแล้วเป็นคนตลกนะคะ เป็นคนที่มี compassion ด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือการที่คุณแบบว่าบางทีเนี่ยคุณด้วยความอารมณ์ร้อนของคุณอ่ะ คุณชอบที่จะเคลียร์ที่จะคุยนะ แต่ว่าก็อย่างอย่าลืมว่าเราเป็นคนนิสัยเด็ก ความนิสัยเด็กของเราเนี่ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรา หรือว่าเวลาการที่เราไปเคลียร์กับเขา หรือการพูดการคุยของเรากับเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะแย่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วก็อย่าเก็บเงียบนะคะ คือง่ายๆคือเหมือนเรามีเรื่องต้องพูด คือเรื่องเล็กๆอ่ะเราก็เอาไปพูดให้มันเป็นเรื่อง แต่เรื่องที่เราควรจะพูดอ่ะเราก็กลับไม่พูด เราก็เก็บมาเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดดีๆว่าสิ่งไหนควรจะพูด แล้วก็สิ่งไหนที่ควรจะแบบเก็บเก็บไว้ไม่ต้องดราม่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากให้แบบ เออเสน่ห์ของเราอ่ะก็คือเรื่องที่เราอ่ะแบบอยากเคลียร์อยากคุยอันนี้คือเป็นเสน่ห์ แต่ว่าบางเรื่องอ่ะเรายังมีความนิสัยเด็กอยู่อยากให้ลดลงนะคะ คือคนคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเขาเหมือนจะเป็น perfect match ของเราเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวก็อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไปนะคะสำหรับคนโสด ฮัลโหล สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สองก็คือกองนี้นั่นเองนะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ อันนี้คือสำหรับคนโสดก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพรวมของคนโสดเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับกองที่สองนะคะสำหรับคนกองที่สองนะคะ เราเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะเอาง่ายๆ มีความเป็นแบบว่าเอาเรียกง่ายๆว่าค่อนข้างจะพร้อมนิดนึงทั้งด้วยฐานะการเงินหน้าตานู่นนั่นการศึกษา เราเป็นคนค่อนข้างจะพร้อมมากๆนะคะ ในหลายๆเรื่องนะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ เป็นคนที่แบบเหมือนมองข้อเสียของตัวเองอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมองข้อดีของตัวเองสักเท่าไหร่แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะแอบตัดสินใจไวนะคะ ไวแบบไวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่แบบทำอะไรไวตัดสินใจไวไปด้วยนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคนกองนี้เนี่ยเราเป็นคนค่อนข้างจะ เอาจริงๆเราเป็นคนที่ถ้ามีความรักนะ เราก็จะค่อนข้างจะมั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ เราเป็นคนค่อนข้างจะแบบไม่ค่อยหวานแหละ แต่ว่าก็คือรักก็คือรักนั่นแหละ แต่ว่าไม่แสดงออกมากสักเท่าไหร่นะคะ ดูเป็นคนค่อนข้างจะแข็งๆนิดนึง ไม่ค่อยแสดงออก พูดตรงพูดห้วนพูดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่า ก็คือถ้ารักก็คือรักไง แต่ว่าก็แค่ไม่ได้พูดหวานไง ไม่ได้เป็นคนโรแมนติกไง เออ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าถามว่าจะมีใครเข้ามาในเร็วๆนี้ไหมเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้มีใครเข้ามาสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยู่กับความเพียบพร้อมของตัวเองไปก่อนนะ เดือนนี้ก็จะแอบแบบดูเศร้าๆนิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เอ่อ คำแนะนำอะไรในเรื่องของความรักนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกเราเนาะ คือเราเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแอบให้อภัยคนยากนิดนึงนะ ที่ผ่านมามันคืออาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันแบบยัง move on จากมันไม่ได้ ฉันยังให้อภัยมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะต้องให้อภัยตรงนั้นก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะปล่อยตัวตนของคุณทั้งหมดนะคะ แล้วเพื่อจะ set you free อ่ะ ก็คือเราจะได้เริ่มใหม่อย่างมีแบบประสิทธิภาพ เริ่มใหม่อย่างแบบ fresh new เลยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกอย่างที่บอกนะคะ รักแต่ไม่แสดงออกนะ บางทีเราอาจจะต้องแสดงออกทางด้านความรู้สึกของเราให้มากขึ้นนะคะ อะไรอย่างนี้นิดนึงนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงอ่ะ เราเป็นคนที่แบบอ่ะอาจจะแบบมีความแบบเป็นเสน่ห์ปลายจวักอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆเราก็คุณสมบัติค่อนข้างครบนั่นแหละ เออ ก็ไปไปงัดเสน่ห์ในเรื่องของความเป็นเสน่ห์ปลายจวักอะไรของเราออกมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยแนะนำว่าจริงๆเราก็อยู่คนเดียวก็อาจจะมีความสุขมากกว่าแบบอยู่เป็นคู่ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องว่าแล้วคนกองนี้เนี่ยมีเสน่ห์ยังไงดีกว่า คนกองนี้มีเสน่ห์ยังไงเอ่ยสำหรับคนกองนี้นะคะ คนกองนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนอึดถึกทนนิดนึง แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบเหมือนอยากรู้อยากเห็นอยากใส่ใจเป็นคนค่อนข้างขี้สงสัยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือความช่างสังเกตความขี้สงสัยของเราเนี่ยมันเป็นข้อดีนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงอ่ะเราเป็นคนค่อนข้างจะแบบเอาจริงๆเราค่อนข้างจะแบบแทบจะ perfect อะยกเว้นเรื่องของความรักนะ ก็คือแทบจะ perfect ซะทุกอย่างเลยนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีของเราการงานการเงินการเรียนอะไรใดๆเออคือเราค่อนข้างจะ perfect แล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เราเป็นคนที่ค่อนข้างแบบไม่ค่อยเอาเปรียบใครก็คือถ้าสมมติเราจะต้องทำงานกลุ่มหรืองานที่ต้องทำด้วยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะให้ความร่วมมือดีนะคะ โอเคค่ะ ฟังแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนกองที่สามนะคะ คนกองที่สามเนี่ยก็คือคนที่เลือกไพ่กองนี้เองนี่น้องปุกปิงน่ารักนะคะ โอเคเรามาดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของคนโสดเนาะ ภาพรวมของคนโสดเนี่ยจริงๆเนี่ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบที่ผ่านมาเอาตรงๆ ภาพรวมความรักของเราดูน่าเบื่อนิดนึง ดูจำเจ ดูเบื่อ ดูนู่นนี่นั่น เราเป็นคนมีความกลัว เรากลัวในเรื่องของการที่เราจะไปเป็นมือที่สามนะคะ เรากลัวมากๆแต่ว่าเราเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจ เราจะเป็นคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าฉันต้องเสี่ยงอ่ะ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันขอไม่เสี่ยงดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย เราจะเป็นฝ่ายแบบไม่แล้ว ไม่เอาแล้ว แต่ว่านะคะ คนกองนี้ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลเรา แล้วก็ไม่ต้องระวังมากในเรื่องของความรักนะคะ สิ่งที่เราต้องระวังเรื่องเดียวคือเรื่องในความคิดของตัวเอง เราคิดเองทำให้เราเนี่ยเหมือนต่อสู้กับตัวเองตลอดเวลาเลย แต่ว่าคนคนนี้นะคะ ถ้าเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบเออน่าจะสมหวังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันไป แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะฉุดเราลงมานะคะ ก็คือเรื่องของความคิดของเราเอง อย่าใช้สมองเยอะ เราเป็นคนค่อนข้างไม่โรแมนติกเลย ไม่เลย ไม่แบบว่าพูดตรงๆคิดเยอะ มันทำให้ความรักของเรามันแอบจะดูน่าเบื่อไปนิดนึงนะ เราอาจจะต้องแบบไปเพิ่มความหวานดูแลตัวเองนู่นนั่นอะไรอย่างงี้นิดนึง แล้วก็เราเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักตัวเองในระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบปกป้องความรู้สึกของตัวเอง ถ้ารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ safe zone คือไม่เอาแล้วไป ไม่ ไม่ค่ะ ฉันจะไม่ยอมคิดมาก ฉันจะไม่ยอมไปเป็นมือที่สามหรือนู่นนี่นั่น เราจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะกลัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แต่คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลเรานะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของเราอ่ะ ไปต่อกันที่คำแนะนำค่ะ คำแนะนำสำหรับคนกองนี้นะคะ คนโสดกองที่สามนะ สำหรับคนโสดกองที่สามนะคะ คนคนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเลยว่า เอ้ยเขารอเราอยู่นะคะ แต่เราเป็นคนดราม่ามากๆ อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่รู้สึกแบบถ้าไม่ safe zone เราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องเหมือนแบบว่าเก็บเรื่องตรงนั้นไว้นะคะ แล้วก็เราเป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีอะไรก็เคลียร์ก็คุยกันได้ เราเป็นคนจู้จี้จุกจิกอย่าควบคุมคนอื่นนะคะ แล้วก็อย่าดราม่าเยอะจนเกินไป บางเรื่องก็เก็บไว้ให้ตัวเองบ้างก็ได้นะคะสำหรับคนกองนี้เนาะต่อไปเรามาดูเสน่ห์ของคนกองนี้กันดีกว่า เสน่ห์ในช่วงเดือนนี้ของคนกองนี้จะเป็นยังไงนะ เสน่ห์คือเรา ยอมคนเป็นนะคะ อุ๊ย คนคนนี้ที่เข้ามาปังนะเนี่ยแม่ทำเป็นเล่น เออ คนคนนี้ปังอยู่นะ เป็น perfect match ของเราเลย เราเป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ได้มีความรักก็อยู่คนเดียวได้นะคะ แล้วเป็นคนค่อนข้างจะอดทนเก่งอึดถึกทนมากๆ เราเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะ ไหนแถมอีกอันนึงสิ เราเป็นคนค่อนข้างจะจริงใจแล้วซื่อสัตย์มากๆ อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนใช้สมองมากกว่าหัวใจ เราจะแอบดูมีเหตุผลในทุกๆเรื่องนะคะสำหรับคนกองนี้เนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังไปก็หลายกองหลายคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ตรงหรือไม่ตรงยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ จะได้เอาไปปรับปรุงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ มีทุกช่องทางเลยนะคะ ให้ติดตาม มี ไอ จี มี Facebook มี YouTube มี TikTok นะคะ แล้วก็มี Twitter ด้วยนะคะ มี ห้า ช่องทาง แล้วก็ถ้าสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักได้ที่ ไลน์ เลยนะคะ ไลน์ ทุกช่องทางเนี่ยใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ COOLKIDS FORTUNE ค่ะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ